ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ โอ้ย แม่ครูเมื่อยเมื่อยเมื่อยก็สิเปลี่ยนแนวใหม่ล่ะ เออ ไปงานเอ่อกฐินสองงานเนาะค่ะสองงานเมื่อยแต่ป่านนี้ก็บ่ทันได้แล้วอยู่นะคะ ก็ มื้อนี้ก็ทำพิธีตัวเลขของปู่ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้นะคะก็เอ่อตัวเลขของปู่นะคะ ท่านจะเน้นเหมือนเดิมคือ เก้าสิบ ตัวเดียวนะคะ เก้าสิบ ตัวเดียว หลายๆคนจะรอคอยเลขประทัดนะคะ มือนี้มีเล่าพัฒนาก็คือฝั่ง ฝั่งโค้งนะคะอ่ะแม่ครูให้มึงอ่าแคปหน้าจอไว้นะคะ งวดนี้แปลกนะคะ งวดนี้แปลกนั่นก็คือ ถ้าไปฝั่งโขงหรือไปออมสินธกสปกติแล้วตัวกลาง เนาะค่ะ ตัวกลางจะบ่มา จะบ่มาจะมาแต่ตัวแรกกับตัวสุดท้าย แต่อันนี้คือเป็นเลขเบิ้ลเลขหามท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันจันทร์ปกติเลข ฝั่งโขงมันจะเบิ้ล บ่เบิ้ลกับหาม ลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเอ่อสองตัวนะคะก็จะเป็น เก้าแปด นะคะ แล้วก็เอ่อแปดแปดสี่เนาะค่ะ อันนี้คือขามฝั่งโขงได้เนาะค่ะสำหรับคนที่รอคอยเอ่อเลขประทัดอยู่นะคะ รอคอยเลขประทัดอยู่อ้าวจุดเรียบเรียบร้อยนะคะเอ่อพิธีของเราเนาะค่ะที่ได้เอ่อได้รำถวายเนาะค่ะได้รำถวายนั่นก็คือเอ่อเราทำคลิปแล้วแต่ไม่สามารถเนาะค่ะบ่สามารถเฮ็ดคลิปลงได้ เอ่อเพิ่นเอิ้นว่าติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะ มันติดลิขสิทธิ์ มันจะขึ้น ครูจะให้มึงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิว่าเอาแม่ครูคือบ่ถ่ายให้มึงแหน่จังซี่เนาะค่ะแต่มันติดลิขสิทธิ์แบบนี้ นี่ค่ะ มันจะเป็นตัว S สีแดงเนาะค่ะขึ้นตัว S สีแดงเลยเนาะค่ะก็เลยไม่สามารถโหลดคลิปได้นะคะ ถามว่าโหลดได้ไหมโหลดได้ค่ะแต่ไม่สามารถปล่อยเอ่อลงสาธารณะได้นะคะเพราะว่า ถ้าถ้าลงเอ่อ พวกแม่ครูก็ต้องได้ลบอยู่ดีเพราะมันติดแดงนะคะนั่นก็ติดลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเพลงนะคะเกี่ยวกับเพลงก็เลยได้ลบทิ้งนะคะได้ลบทิ้งบ่สามารถเฮ็ดได้แต่ก็มีบางคลิปที่เราทำได้นะคะนั่นก็คืออาจจะพายเรือไปถวาย ของให้ปู่ตาคำเนาะค่ะแล้วก็ทำอยู่ ตรงศาลปู่ขาวเนาะค่ะ ตัวเลขของปู่นะคะแม่ครูจะเว้าถึงตัวเลขฝั่งโขงก่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันจันทร์เนาะค่ะวันจันทร์ข้ามฝั่งโขงตอนกลางคืนเนาะค่ะตอนกลางคืนนี่จะเป็นเจ็ดแปดเนาะค่ะแล้วก็หกสองปูไห่เนาะค่ะแล้วส่วนเลขประทัดเนาะค่ะเลขประทัดที่แม่ครูบอกไว้เนาะค่ะประทัดนะคะตัวนี้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายมันจะชอบมาแต่ตัวนี้ตัวกลางเนาะค่ะปกติตัวกลางจะบ่มาตัวกลางบ่มาแม่ครูก็เลยจะบอกให้ทุกคนจังสี่เด้อค่ะอย่าลืมเก้าสี่ เก้าสี่นี่ของปูนี่ก็เป็นงวดของงวดที่แล้วแต่ว่าสามเทื่อเด้เอ้ยสองครั้งเนาะค่ะเก้าสี่นี่สองเทื่อเด้ที่ออกเนาะค่ะสำหรับเก้าสี่แต่แม่ครูย่านตัวกลางย่านมาในรอบนี้ย่านมานะคะนั่นก็คือแปดแปดสี่เน้นเลยค่ะตัวเน้นๆคือแปดสี่เนาะค่ะจังได้กลับมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นลูกศิษย์ว่าเพราะว่าปกติมันจะเป็นแค่สองตัวนี้ตัวแรกๆนี่สองตัวแรกแต่มันก็เป็นครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่ตัวเลขมันเบิ้ลแบบนี้นะคะแต่แม่ครูแม่ครูบอกไว้ก่อนว่าเอ่อเลขประทัดน่ะตอนแรกน่ะเขาเอามาให้แม่ครูแม่ครูบอกเอากล่องนั้นเพราะกล่องมันยับยุยี่ไปหมดเลยเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าขอกล่องใหม่ได้บ่เขาก็เลยเปลี่ยนกล่องให้เป็นกล่องนี้นะคะอันนี้อันนี้บอกก่อนเนาะเอ่อออกตัวไว้ก่อนแต่ปู่ท่านบอกว่ายังไงเก้าก็มาเนาะค่ะเก้าก็มาเอามาดูเลขปู่เนาะค่ะเลขปู่เด้อเด่นที่หก ศูนย์นะคะหกกับศูนย์เพิ่นเด่นนะคะหกกับศูนย์จะกลับหัวหรือบ่กลับหัวกะให้ทุกคนมึงเอาเนาะค่ะหกศูนย์ห้าสามเนาะค่ะเพิ่นให้เป็นโลเป็นตัวเด่นนะคะเป็นตัวเด่นอยู่ในวงกลมเลขสามตัวนะคะคือศูนย์ห้าเก้าหกสามศูนย์สามเพิ่นเน้นเลยค่ะแต่ปู่จะพอดชอบพูดบ่อยๆนั่นก็คือเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์เพิ่นจะให้บ่อยมากที่สุดนะคะเก้ามันเก่งเอ่อเก้าเก้าเก่งเนาะศูนย์ทีไอบ่แม่นบ่
จ้าศูนย์มันอาย
อ่า เก้ามันเก่งศูนย์มันขี้อายเด้อค่ะเอามาเมืองกันเด้อว่าเอ่อเลขไทยเฮารัฐบาลไทยเราเนี่ยมันมันจะมาบอนะคะแต่ช่วงนี้แม่ครู่บอกนะคะว่าเลขของปู่ชอบมาดอกบัวนะคะชอบมาดอกบัวชอบไปฟังโค้งนะคะชอบชอบไปฟังโค้งนั่นก็คือแต่ว่าศูนย์สามเนี่ยเหมือนกับเลขตัวเก่าเลยนะสังเกตมึงแต่มันเป็นเลขตัวเก่าของประทัดงวดที่แล้วนะคะเป็นเลขประทัดงวดที่แล้วอ่ะศูนย์สามเน้นเน้นส่วนศู นย์ห้าเก้านะคะเลขสามตัวเพิ่นให้มาแต่ศูนย์กับเก้ายังไงก็มาเพิ่นว่าจั่งซี้เก็บได้เก็บเอาเด้อค่ะเอ่อเพิ่นพายเรือมาให้เฮาแล้วเพิ่นเอาลอยมาให้เฮาแล้วนะคะก็มีพิธีหลายๆอย่างเนาะค่ะที่บ่เคยได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะก็ได้เอ่อลอยน้ำนะคะ ก็ได้เอาเครื่องเอ่อที่ที่ปู่บอกลอยน้ำไปเรียบร้อยนะคะก็เฮ็ดให้เรียบร้อยก็นี่แหละค่ะรอดูนะคะว่าตัวเลขของปู่เอ่อที่เพิ่นให้เนาะค่ะว่าเก้าสิบกับสามสิบจะมาไหมเนาะค่ะเฮาอาจจะ เอ่อทำตัวเลขครั้งนี้เอ่อน่าจะเป็น ครั้งสุดท้ายไหมสำหรับงวดนี้เนาะค่ะแต่ว่ากะเพิ่นก็เน้นแล้วก็คงจะเอ่อบ่ได้เฮ็ดอีกหรือจังใดก็ถ้ามึงเนาะค่ะบ่รู้ว่าเอ่อปู่จะมาบอกในนิมิตไหมหรือยังไงเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูก็จะแจ้งอีกเที่ยนึงเนาะค่ะแต่เน้นๆนั่นก็คือเก้าสิบนะคะเก้าสิบกับเลขประทัดผู้ใดจะเอาไปเล่าหรือไปฟังโขงก็เอาไปเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะค่ะทางช่องนี้ก็เฮ็ดเป็นเพียงแนวทางให้เนาะค่ะก็ใส่ ดุลพินิจเอาเองเนาะค่ะเพราะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนเนาะค่ะเออแม่ครูก็เอามานำเสนอ ในทางช่องเนาะค่ะผู้ใดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเออเอามานำเสนอให้ทุกผู้ทุกคน แต่ที่เน้นๆเนาะค่ะฟังโขงกะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะนี่แคปหน้าจอเอา อ่าต่อส่วนมากประทัดเรานี่ ยังไม่เคยพลาดเนาะค่ะยังบ่ทันได้พลาดแต่ครั้งนี้ก็คือแม่ครูขอเลือกประทัดเนาะค่ะเลือกประทัดหมายถึงเลือกกล้องนะคะเราไม่สามารถที่จะไปเลือกเอา number มาได้เนาะค่ะเพราะว่า number มันก็อยู่ข้างในมีงวดวางหันนี่นะ จังไดกองยุงสี่ number แฝนอ่อนตอนยุงสี่แหมออกบัดทุตัวค่ะจะแม่นอยากให้แห้งแม่ครูว่าจะแม่นอยากให้แห้งออกมาไว้ถาแล้วเนาะก็ออกมาตรงๆเนาะค่ะนั่นก็คืออ่าทั้งเก้าสิบทั้งศูนย์สามทั้งสามห้าเนาะค่ะงวดนี้แปดสี่สิมาบ่มามึงกัน แต่แม่ครูก็เลยสิเอ่อล่องขามฟังโค้งมึงอยู่ดอกมือนี่เพราะว่าน้ำมันหลายไหมค่ะ <laughs> เอ่อไปเฮ็ดนี่ก็น้ำคือส่งหลายฟังขามฟังโขงล่องมึงกันนะเนาะค่ะไปกินตำไทยตำลาวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอา แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะเน้นๆเลยนะคะแปดสี่ แปดสี่เก้าสี่สำหรับแม่ครูนะคะแม่ครูจะไปเลยคือแปดสี่ก็เก้าสี่แล้วก็สองหกนะคะสองหกหกสองนะคะอันนี้คือท่านให้ท่านบอกว่าไปฝั่งโค้งเนาะค่ะแต่ว่า บ่ท่านเนาะค่ะไปไปบ่ท่านอ่ะช่วงหาโมงเนาะ
สี่ทุ่มสามทุ่มห้าทุ่ม
เออ แต่ว่าเอ่อ ลาวเนาะค่ะหรือจะข้ามฝั่งโขงนะคะคิดว่าท่านอยู่แล้วเนาะค่ะเอาเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะ ตัวเลขของปู่เดี๋ยวถ้าแม่ครูได้เดินทางกับ หนองคายแล้วนะคะก็จะเฮ็ดคลิปให้อีกเนาะค่ะช่วงนี้โอ้ยเมื่อยท่านผู้ชมมึงหนาเอาลดเมื่อยบ่เมื่อยมึงหนาเลยหน้าดำคำเชียดแล้วเออ สิไปกับบุญล่ะเดี๋ยวนี้ <laughs>
มีแต่บุญครับ
บุญ เออบุญกฐินเนี่ยโอ้ย อันว่าสิถามอีกว่ามีอีกบ่ว่าซั่น
เออมันเป็นเจ้าภาพ
อืม แต่ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดว่าซั่นว่าซั่นโอ้ยไปบ่ไหวแล้ววันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนี่ก็แม่นอีกว่าซั่นว่าแต่แม่ครูก็คงจะบ่ได้ไปดอกบ่ไหวค่ะบ่ไหวขอเดินทางกลับซะก่อนคิดฮอดลูกหลานแฮงเนาะค่ะเอาคลิปนี้แม่ครูจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆเด้อ ไปกินตำลาวนำกันท่านผู้ชมค่ะค่ะสวัสดีค่ะ